ค่ะเพื่อนเพื่อนแต่โอ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้ว่าจะมาเล่า สวัสดีค่ะเพื่อนเดี๋ยวเรากินข้าวให้เพื่อนเพื่อนดูนี่เชิญ ค่ะ
น้องเอวาทำอะไรคะ
กิน เอาพริกออกมา ค่ะ
น้องเอวาจะกินข้าวใช่ไหมคะ
ใครว่าอยากกินพริกด้วย
ค่ะ ช่วงนี้งดออกจากบ้านเพราะว่ามันมีโรคอะไรคะ
ไม่มีโรคโควิด
ใช่ มันเป็นโควิดเรางดออกจากบ้าน เราก็สั่งอาหารจาก
เซเว่น
มากินได้ เพราะตอนนี้มี Delivery สบายมาก ไม่ต้องออกจากบ้าน ก็มีข้าวกิน
นี่ไงเราแกะออกมาเยอะแล้วนะคะ นี่ นี่ไง มีลูกชิ้นด้วย นี่ไง
ระวังหกนะคะ
ค่ะ แม่น้องขอกินลูกชิ้นได้ไหม
ได้ค่ะ
เก็บรออยู่นะต้องกินสิ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยมากเลย อือหือ ชอบไหมคะ สั่งมาจากไหนคะ
กับเคเว่นเหมือน
หนึ่งซื้อจากเซเว่นได้เลย เวฟอุ่นให้เรียบร้อย ใครอยู่ใครอยู่ที่บ้านไม่มีไมโครเวฟก็สามารถให้ที่เซเว่นเวฟมาให้ได้เลย อันนี้คืออะไรคะ
กะไก่
ข้าวไก่ทอด เอวาชอบกินไก่ทอดใช่ไหมคะ อือหือคำเบลอเลย ค่อยๆกินค่ะลูก เดี๋ยวมันจะติดคอ ค่อยๆกิน
กินไก่ต่อ กินไก่ต่อ แม่เหมียว
อืม
ว้าว
อร่อยไหมคะ ข้าวไก่ทอดอร่อยไหมลูก อร่อยมากทำไงคะ
เยี่ยม แม่เหมียว ว่ากินข้าวกับเบวาได้เลย
อะไรนะคะ
ว่ากินข้าวกับเบวาได้
อ๋อ เพื่อนๆมากินข้าวกับเอวาได้ เพราะเอวาซื้อมาเยอะเลยใช่ไหมคะ อันไหนบอกเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆค่ะได้เดี๋ยวน้องเอวาไปกินข้าวก่อนนะคะ
เดี๋ยวว่าต้องเป็นโควิดอีกเลยนะคะเพื่อนๆ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเอวากลัวเอวาเป็นโควิดใช่ไหมคะ ต้องกินข้าวเยอะๆจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ
ได้ไม่เป็นโควิด
ใช่ จะได้ไม่เป็นโควิด บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆ
แล้วก็จะให้น้องบอกค่ะ
แต่ถ้าอยากกินข้าวสั่ง เซเว่น Delivery ได้เลยนะคะ กดผ่านแอปได้เลย
ค่ะ
สะดวกสบายง่ายดายมากๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ